นัทอติรุจนั้นจะสนิทสนมกับเวียร์ศุกลวัฒน์เป็นพิเศษ เพราะด้วยเป็นดาราสังกัดเดียวกันและเป็นหนุ่มอีสานเหมือนกัน เลยคุยกันถูกคอ เวลาไปไหนมาไหนด้วยกันก็จะกระเตงกันไปเที่ยวด้วยกันตลอด ส่วนทางด้านชีวิตส่วนตัวของนัทอติรุจสิงหอัมพล เกิดที่จังหวัดชัยภูมิเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2529 มีผลงานเมื่อปี 2549 เป็นผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่องพลิกดินสู่ดาว รับบทประยุทธ์ ต่อด้วยแสดงละครจากวงเรื่องเกราะกายสิทธิ์ รับบทไอศูนย์ จากนั้นก็มีผลงานตามมามากมายไม่ว่าจะเป็น แสดงมิวสิกวิดีโอ แสดงภาพยนตร์ และงานพิธีกร นัทอติรุจมีความสามารถในการแสดงหลากหลาย โดยเฉพาะการแสดงบทบู๊ อีกทั้งด้านความรักนั้นนัทอติรุจเคยเอ่ยปากบอกรักและแอบชอบนักแสดงสาวร่วมสังกัดมานานหลายปี นั่นคือสาวชิงชิงคาริษฐา ซึ่งฝ่ายหญิงคือสเปค นัทอติรุจตอบข่าวเวียร์ศุกลวัฒน์แต่งงานบอกถึงรู้ก็ไม่กล้าพูด โบยให้รอถามเฮียเอง เล่าโมเมนต์คู่นี้อยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมากๆ ดีใจที่สุดในโลกที่เห็นพี่มีความสุข เผยคุณแม่เอ็นดูวิกกี้เข้ากันได้ดีมาก ชมนิสัยดีโปรไฟล์เลิศเรียนเก่งมาก แถมพูดได้หลายภาษา ได้เจอกับหนุ่มนัทอติรุจสิงหอัมพลพี่น้องร่วมช่องกับหนุ่มเวียก็ไม่รอช้า ขอดึงตัวมาสัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้กันสักหน่อย เรางงถึงกล้าพูดก็พูดไม่ได้ ต้องให้เฮียเขามาพูดเอง อุบต่อไปปิ๊งกันยังไง ไปรอถามเฮียเองดีกว่า รอถามเฮียเองดีกว่า เพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะไปเจอกันเมื่อไหร่ เขาไม่เล่า แต่เห็นเวลาเขาอยู่ด้วยกันแล้วก็น่ารักมากครับ เป็นโมเมนต์ที่ทุกคนเห็นแล้วก็มีความสุขกันครับ ผมก็อยู่เกือบทุกเหตุการณ์อย่างที่บอกครับ ว่าเราไปถ่าย YouTube ด้วยกัน collab กัน เลยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ไม่กล้าพูดเยอะ แต่ก็ถือว่าคลั่งรัก ดีใจที่สุดในชีวิตที่เห็นพี่มีความสุข พอเห็นเขามีความสุขผมก็ดีใจมากที่สุดในชีวิตแล้ว เพราะว่าครั้งนี้เขามีความสุขมากๆ เราจะไปอยู่กับเขาตลอดเวลา อันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจจริงๆครับ แล้วเราก็จะช่วย support พี่เขาตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามช่วยกันได้ทุกเรื่อง ก็ผมมีความสุขทุกครั้งที่เห็นเขามีความสุข เขาก็ใช้ชีวิตปกติที่เป็นธรรมชาติ เขาบอกเสมอว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอ ไม่มีอะไรที่ต้องเศร้าต้องทุกข์หรอก เราอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่ามีความสุขดีกว่า อายุก็จะ 40 แล้ว ถ้าเกิดจะมีข่าวจริงๆ ไม่ได้มองว่ามันเร็วเกินไป ก็ดีใจด้วย ควรมีครอบครัวได้แล้ว พร้อมเผยว่าคุณแม่เอ็นดูวิกกี้และเข้ากันได้ดีมากๆ take care ดีมากทั้งคุณแม่รวมถึงวิกกี้ด้วย และคุณแม่ก็เอ็นดูวิกกี้มากๆ ก็ประมาณนั้น ก็ช่วยกันดูแลแล้วก็ช่วยกันถ่ายรูป เพราะว่าคุณแม่ชอบถ่ายรูป และเขาก็เรียนเก่งจริงๆครับ พูดได้หลายภาษา เท่าที่เห็นในสายตาคู่นี้น่ารักครับ น่ารักมากๆเลย ถ้ามีข่าวดีก็ดีใจด้วยครับ ตัดดีๆนะ